เอ้า สวัสดีครับผมบอลสูงเนินรวมรถนะครับวันนี้นะครับผมอยู่กันที่เขายายเที่ยงนะครับหรือที่เขาเรียกกันว่าอ่างเก็บน้ำเขายายเที่ยงครับบรรยากาศค่อนข้างจะดีและก็ วิวสวยมากครับลมพัดเย็นนะครับ แต่อาจจะร้อนไปนิดนึงเนื่องจากว่า กี่โมงวะเนี่ยบ่ายสองครับมารีวิวกันบ่ายสองเฮ้ย มารีวิวรถเหรอวันนี้ ใช่ครับวันนี้นะครับสูงเนินรวมรถครับ มีรถดีๆสวยๆนะครับ ที่จะมานำเสนอนะครับ เป็นรถที่เขาเรียกว่า ค่อนข้างที่จะหายากและเป็นตัว Exclusive และเป็นตัวพิเศษ ของรุ่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับนะ ส่วนจะเป็นรถอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ครับผม รถยนต์คันที่ว่านี้ก็คือ Chevrolet Colorado คันนี้ครับผมสีแดงปี 2018 ครับเป็นตัว High Country ครับเครื่อง 2.5 cc 150 แรงม้านะครับผม เป็นไงครับสีสันดูสดใสสวยงามไหมครับสีแดงจี๊ดจ๊าดไหม เข้ากับบรรยากาศช่วงนี้มากเลย โอ้โหมันรับกันดีอย่างนี้ นะครับมา ให้ดู รายละเอียดภายนอกก่อนนะครับว่ามันมีความสวยสดงดงามขนาดไหน นะ ฮะ ต้องแผ่นไหมเดี๋ยวเอาเป็นแบบ ทีละ step เอาเป็นทีละช่วงแล้วกันครับเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ accessory ด้าน รอบคันนะครับแต่เน้นไปที่ด้านหน้าก่อนนะครับจะอธิบาย detail ด้านหน้าว่ามันมีความพิเศษ กว่าตัวอื่นยังไงทำไมเขาถึงเรียก High Country นะครับมากันที่ด้านหน้ากันครับผม ด้านหน้าครับ เสียงรถก็จะประมาณนี้นะครับเพราะว่ารีวิวในช่วงที่ เขาเรียกอยู่ในบรรยากาศการท่องเที่ยวนะครับจะมีรถ แบบ real time เลยครับแบบมีรถขับไปขับมาเขาก็จะงงสงสัยว่าแม่งสองคนนี้ทำอะไรวะ เฮ้ยมีคนมารีวิวด้วยเหรอ ครับมีคนมารีวิวด้วยนะ มาดู accessory ด้านหน้าความพิเศษด้านหน้าของมันก่อนนะครับ ดูผิวเผินก็จะดูแบบเหมือนไม่มีอะไร แต่เขามีความพิเศษครับ ตรงที่กันชนหน้าครับ นี่เขาจะมีเซ็นเซอร์หน้า 4 จุดครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้คอยบอกอะไรเราคอยบอกเวลา เราขับ ด้านหน้าครับ เขาเรียกว่าเซ็นเซอร์บอกก่อนชนครับนะพอเวลามันจะมีวัตถุอยู่ข้างหน้าเวลาเราขับไป วัตถุอยู่ด้านหน้าปุ๊บมันจะฟ้องบอกทันที บอลมีวัตถุอยู่ด้านหน้าให้มึงระวังด้วย High Country นะครับ2ครับ ไฟหน้าตัวนี้ ไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้าในระบบ HID HID มีข้อดียังไง ไฟหน้ารถยนต์ธรรมดาปกติ ความสว่าง 1 เท่า แต่ตัวนี้มีความสว่าง 2 ถึง 3 เท่า นะครับ มิหนำซ้ำนะ เป็นไฟส่องสว่างอัตโนมัติด้วยถ้าแสงน้อยปุ๊บ High Country ตัวนี้บอกเปิดไฟสว่างให้ทันทีครับนี่ความพิเศษของ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ไฟหน้าแล้วยังมีความพิเศษอีกอันหนึ่งก็คือตรงใบปัดน้ำฝนครับ นะมันจะมีระบบเซ็นเซอร์เหมือนกัน เซ็นเซอร์ฝนตกน้ำ กระเด็นใส่กระจกปุ๊บเฮ้ยมันขวางเว้ยปัดอัตโนมัติให้ครับนี่ High Country ตัวนี้ครับความพิเศษของมันด้านข้างก็จะเห็นความสวยงามนะครับ ล้อครับ ล้อแม็กอลลอยนะครับรับด้วยหน้ายางนะครับ256 60 18ครับเป็นขอบ18นะครับ ให้ เอกลักษณ์นะครับตัดกับสีแดงครับ แดงดำเงาโอ้โหสวยงามมากนะครับ ด้านข้างตรงนี้ครับ เป็นกระจก มองข้างแต่เป็นเขาเรียกกระจกโครเมียมนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวออกนะครับ ตัวกระจกมองข้างนี้ก็มีความพิเศษตรงที่ว่าพับปรับ กระจกไฟฟ้าได้นะครับถ้าเป็นตัว LT หรือเป็นตัวไอ้นี่ธรรมดามันจะ พับไม่ได้แต่ตัวนี้พับกระจกไฟฟ้าให้ได้นะครับ ส่วนอีกอันนึงตรงนี้ครับด้านข้างก็จะเป็นบันไดนะครับสีดำสีดำตัดกันกับสีแดงบันไดข้างนะครับ มือเปิดก็จะเป็นแบบแดงแล้วก็โครเมียม อ่ะด้านบนครับ มีแหลก หลังคาหรือที่เราเรียกว่าราวหลังคานะครับ ให้มาในตัวของ High Country นะ มาต่อมาครับ ตรงนี้ครับ เอกลักษณ์ของ High Country ก็จะมีแบบนี้ทุกคันนะเขาจะเรียกว่า roll bar นะครับ roll bar สีแดงนะครับ ให้ความรู้สึกลู่ลมสวยงามนะรับกับ body ของกระบะรับกับ body ของตัวรถนะครับ ได้อย่างดี มาตรงด้านไฟท้ายครับ ไฟท้ายก็จะเป็นระบบไฟ LED LED นะครับนี่ LED ก็จะเป็นให้ความส่องสว่าง สว่างกว่าไฟแบบธรรมดาหน่อยนิดนึงนะ ด้านกันชนท้ายครับ กันชนท้ายก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ จับตรงกันชนท้าย 4 จุดเหมือนกันนะ เวลาเราถอยหลัง เวลาเราอะไรก็มันก็จะมีเซ็นเซอร์เป็นตัวบอกนะครับ ว่าวัตถุใกล้จะถึงวัตถุขนาดไหนครับ มันก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ฟ้อง alarm อยู่ตรงด้านผู้โดยสารคนขับนะครับ ไม่ใช่ผู้โดยสารด้านคนขับนะครับ ฟ้องติ๊ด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 นะครับ มันก็จะบอกนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญตรงนี้ครับ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ ตรงนี้มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะ กล้องมองหลังตัวนี้ก็จะมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาจะมีเส้นเป็นตัวบอกนะครับ ว่าเวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเส้นมันก็จะคอยบอกด้วยนะครับ นี่กล้องตัวหลังตัวนี้นะ ค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไร อุปกรณ์ accessory ความปลอดภัย safety ทุกอย่างค่อนข้างจะเยอะนะครับ ส่วนที่ 2 เดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในและฟังก์ชันต่างๆนะครับผมไปมาครับผม นี่ครับผม ดูภายในครับ เดี๋ยวให้ดูตรงแผงประตูก่อน ดูทั้งแผงประตูก่อนนะครับ ตัว High Country มันจะมีความพิเศษตรงที่ว่าแผงประตูนะครับ ด้านหน้าทั้งสองนะ ข้างหลังไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อน ข้างหลังมีไหมข้างหลังไม่มีครับ จะมีเฉพาะด้านหน้านะครับ เป็นตัวบอก High Country นะครับ นี่สวยจริงๆ สวยจริง ๆ นะครับ ตรงแผงประตูก็จะมีปรับกระจกไฟฟ้านะครับ ออโต้ทั้ง 4 ตัวใช่ไหมเนี่ย น่าจะเป็นออโต้ทั้ง 4 ตัว ออโต้4ตัวนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ล็อกประตูไอ้คลายล็อก คลายล็อก แล้วก็ล็อกประตู แล้วก็ตัวปรับสวิตช์นะครับ กระจกมองข้างว่าปรับซ้าย ปรับขวานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตรงกลางก็จะเป็นพับกระจกลงอย่างนี้นะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ สีดำตัดกับน้ำตาลนะครับ ปรับไฟฟ้าได้เฉพาะนะ ต้องบอกก่อนว่าเฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้นนะครับ ผู้โดยสารปรับไม่ได้ ฝั่งผู้โดยสารปรับไม่ได้นะ แต่เบาะทุกอันจะมีรูระบายอากาศแบบนี้นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้มีลูกเล่นใช้เกียร์แบบ manual ก็ได้นะครับ นี่เราก็ปรับมาตรงนี้
ก็เป็นทั้งเกียร์ manual และเกียร์ออโต้
ใช่ manual และออโต้นะครับ ไปในตัวนะครับ 6 speed นะ ก็ได้ทั้งสองประเภท ใครอยากแบบว่า อารมณ์แบบเฮ้ยกูอยากขับเกียร์ธรรมดาว่ะตบลงปุ๊บสับเกียร์ธรรมดาเลยครับ turn เกียร์แบบธรรมดาก็ได้เหมือนกันนะครับนะคอนโซลก็จะเป็นคอนโซลสีดำบุด้วยหนังและแอร์แบ็ก ฝั่งผู้โดยสารและ ฝั่งคนขับ มีแอร์แบ็ก2ลูกนะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหนังสีดำ นะพวงมาลัยมีความพิเศษอะไรยังไงบ้างมีปุ่มนะครับ multifunction ต่างๆคอยอำนวยความสะดวกให้กับ คนขับมาฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปอธิบายตรงนู้นนะ
เดี๋ยวดิ ขอขึ้นไปนั่งข้างบนนะ
โอ้ เหลือเกินครับ ช่าง ตัวนี้ครับเครื่องเสียงหน้าจอ2ดิน2ดินนี้เดี๋ยวเปิดกุญแจก่อนขอเปิดกุญแจก่อนว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้างเอาลองเปิดกุญแจให้หน่อย เอาสตาร์ทก็ได้เอาเปิดแล้วสตาร์ทเนี่ยเจอแล้วครับโอ้โหขึ้นโลโก้แล้วครับนี่ครับ ก็จะมี คำเตือนทุกอย่างนะครับโปรด จงจำไว้นะครับหลายๆอย่างก็ค่อยอ่านเอานะครับผมกดตกลงอย่างเดียว ตกลงครับ หน้าจอก็จะมี เอาเรียก accessory ให้ฟังก์ชันต่างๆให้เราเลือกนะ จะใช้โหมดอะไรต่างๆก็เลือกเอาเครื่องเสียงรับโทรศัพท์ ตัวนี้มี Navigator นำทางครับNavigator นำทางนะ อยากจะให้ High Country คันนี้พาไปที่ไหนก็บอกแล้วกันครับ
มันจะไปเอง
นะ มันจะ บอกเราแล้วให้เราไป <laughs> เอา มาต่อมาครับเดี๋ยวเสียเวลาเยอะนะมันก็จะมีฟังก์ชันปรับต่างๆปรับ volume ปิดเครื่องเสียงและเมนูนะครับตัวนี้ ส่วนด้านล่างครับ ด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันของระบบแอร์ครับตัวนี้เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับแอร์ดิจิตอลนะครับตัวนี้เป็นไฟ AC นะครับ
ดิจิตอล
ดิจิตอลนะครับไฟดิจิตอลนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นฟังก์ชันนะครับว่าต้องการให้ลมแอร์เป่าไปที่ไหนนะครับเป่าไปข้าง ด้านหน้าเป่าด้านล่างแล้วก็เป่าทั้งด้านหน้าและด้านล่างเป่าทั้งด้านล่างและไล่ฝ้าให้ด้วยครับนี่ ความรู้แน่นเปี้ยจะบอกให้นะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวเพิ่มลม นะว่าเราจะเพิ่มลมให้มันเป่าไปกี่ เบอร์ไหนก็เลือกเอานะส่วนรถยุโรปครับมันจะมีความพิเศษตรงที่ว่ามันจะมีทั้งแอร์ร้อนและแอร์เย็น นี่
เขาเรียกฮีตเตอร์
ฮีเตอร์ ฮีเตอร์เอาเรียกยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเข้าใจก็พอ นะครับ แอร์เย็นเย็นสุดได้16องศา แอร์ร้อน
ฮีตเตอร์ ความร้อน
ไม่พูดอย่างนี้แหละมีปัญหาไหมล่ะ
อุณหภูมิ
อุณหภูมิร้อนร้อนสุดได้31องศาเซลเซียส
แค่31นี้ก็ได้
31ก็พอแล้วครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้าง ฟังก์ชันแรกครับ กดปุ่มตัวนี้ High Country จะ จับเขาเรียกจับ คนขับนะครับว่าคนขับเนี่ย กันคนขับขับออกนอกเลน ตัวนี้ถ้าออกนอกเลนปุ๊บ High Country เป็นตัวบอกเลยเฮ้ยบอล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 นอกเลนแล้วเฮ้ยเข้ามาคืนเข้ามาคืนตัวนี้ High Country เป็นตัวบอก นะครับแล้วกันลื่นนะครับและตัวนี้ก็เป็นไฟฉุกเฉิน ตัวนี้ บอกอะไรกดปุ๊บเขาจะเสถียร เขาเรียกระบบเสถียรภาพ กัน ทางลาดชันนะลงทางลาดชันนะครับถ้าลงปุ๊บ High Country จะเป็นตัวคำนวณความเร็วนะครับว่าทางลาดชันขนาดนี้ High Country คำนวณให้วิ่งแค่นี้พอนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ ต้องการให้เซ็นเซอร์ alarm ดังไหมถ้าไม่ต้องการก็กดถ้าต้องการก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรูเสียบ นะครับ12 โวลต์2จุดให้นะครับ
มี USB ไหม
มี USB มีไหม มันต้องมี USB อยู่ตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ครับ USB
ไม่ต้องใช้ตัวแปลง
ไม่ต้องใช้ตัวแปลงครับใครอยากจะชาร์จแบตชาร์จอะไรเสียบตรงนี้ครับ High Country มีให้ครับ
แยกต่างหาก
แยกต่างหากนะครับแล้วก็มีที่วางแก้ว2ที่ ก็วางไว้ก็คนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้าครับชนแก้ว ป้องแงงป้องแงงกันไปนะสุดยอดไหมครับสุดยอดไหมคันนี้เดี๋ยวไปดูฟังก์ชันด้านหน้าตรงนู้นฟังก์ชันเรือนไมล์นะครับว่ามันมีความพิเศษอะไรยังไงบ้างนะฟังก์ชันนะครับหน้าจอนะครับมันก็จะมีบอกหลายอย่างนะครับไปที่ฟังก์ชันแรกก่อนตัวนี้ก็จะเป็นตัวบอกนะครับว่ารถวิ่งมากี่กิโลเมตรแล้วนะครับรถคันนี้นะครับพิเศษแล้วยังเลขไมล์น้อยด้วยเลขไมล์แค่ 31,852 กิโลเมตรนะครับนี่ เป็นไงบ้างรถวิ่งน้อยมากนะครับรถปี 2018 เนี่ย ส่วนฟังก์ชันต่างๆก็จะมีบอกพวกน้ำมันบอกพวกว่าอะไรเราวิ่งมากี่กิโลแล้วนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ ถ้าเราปรับตรงนี้ไปอีกมันก็จะมีฟังก์ชันต่างๆหลายอัน นี่ตัวนี้ถ้าไม่ต้องการให้มันโชว์ก็ให้มันโชว์แค่ความเร็วอย่างเดียวก็ได้นะครับหมุนตรงนี้ นี่แล้วตรงนี้ก็วัดอุณหภูมิครับอุณหภูมิภายนอกเท่าไหร่ครับอุณหภูมิภายนอก34องศาครับ คุณผู้ชมครับผมลงทุนขนาดไหนครับ เนี่ยแดดร้อน34องศามารีวิวให้ดูเนี่ยไม่ธรรมดานะจะบอกให้นะร้อนโคตรๆนะครับ
ซ้อมลงนรกไปก่อน
ซ้อมลงนรกครับเว้ยบ้าเหรอ <laughs> อ่ะนี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวตั้งเวลานะครับ หลายๆอย่างนี่ตัวใช้โหมดประหยัดน้ำมันอะไรนู่นนี่นั่นนี่ระยะทางนะครับเติมน้ำมันขนาดนี้จะวิ่งได้อีกกี่กิโลเมตรนะครับตัวนี้ไฮคันที่บอกหมดเลยนะ
คำนวณพลังงาน
คำนวณพลังงานด้วยมาที่ปุ่มตรงนี้ครับปุ่มตรงนี้ไปที่ฟังก์ชันที่2ป๊อปนี่ ให้ที่บอกลมยางด้วยครับขณะนี้ลมยางฝั่งซ้ายเท่าไหร่ขณะนี้ลมยางฝั่งขวาเท่าไหร่หน้าซ้ายหน้าขวาหลังซ้ายหลังขวานะครับไฮคันที่บอกลมยางด้วย นี่แล้วก็รู้แล้วว่าลมยางไม่เท่ากันแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปปรับอีกทีนึงค่อยว่ากันนะตัวนี้ก็จะเป็นโหมด ประหยัดเชื้อเพลิงนะครับ ก็ ลองเล่นดูครับ นี่ไฮคันที่มีตัวบอกเยอะแยะนะครับ เดี๋ยว ผมมี พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับของ High Country ที่เป็นลูกเล่นของ High Country บอกได้เลยว่าสุดยอดมา ถอยมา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  ถอยมา เดี๋ยวถอยมาถอยมา ปิดก่อนครับ High Country ครับมีตัวลูกเล่นพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะเล่นอะไรได้บ้าง หนึ่งอันนี้ปลดล็อกนะ เอ้ยล็อกแล้วนะครับ ตัว High Country มีตัวพิเศษตัวนี้ครับสามารถสตาร์ทด้านนอกได้นะครับคอยดูนะครับ High Country สตาร์ทดิ โอ้โห เป็นไงครับสตาร์ทปุ๊บรถผ่านทันทีเลยครับเป็นไงครับเสียง High Country บอก
ไม่ใช่เสียงเมื่อกี้
เอาเสียง ไอเสียงตัวปุ๊บปุ๊บเมื่อกี้ไม่ใช่เสียง High Country นะครับเสียง High Country คือตัวนี้ครับ นี่ครับเสียงเงียบ อุณหภูมิบ้านเรานะครับมีความร้อนนะครับ เขาเรียก จอดรถทิ้งไว้นะครับต้องการที่จะให้รถเย็นเปิดแอร์ไว้รอครับบอก High Country ไว้เลยครับ High Country ครับ สตาร์ทรถแล้วเปิดแอร์ให้ผมหน่อย High Country สตาร์ทรอแล้วครับกุญแจอยู่ด้านนอกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันครับว่ารถคันนี้นะครับ เป็นรถเดิมไหมห้องเครื่องเดิมไหมนะครับมีการทำสีมีการมาทำสีคานหน้ามาไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับ โอ้โห บอกได้เลยว่า ทุกจุดครับ ยังคงเดิมจากโรงงานครับยกเว้นครับแบตเตอรี่ครับเพราะว่ามันมีการถอด ออกแล้วก็ใส่เข้านะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมครับจากโรงงานครับค่า default เขาเรียกค่า default จากโรงงานครับ ห้องเครื่องครับ เม็ดแต้มสี เม็ดอาร์ค รอยขีดข่วนต่างๆครับ ไม่มีครับยังอยู่คงเดิมทุกอย่างครับ โอ้ยห้องเครื่องแบบสวยงามมากนะครับ เอาดูคันหน้าดูคันหน้าครับดูคันหน้า เอกลักษณ์ของรถนะครับ ที่สามารถบ่งบอก ได้อย่างดีว่าเป็นรถเดิมครับ นี่ครับผมจะบอก ทุกครั้งครับนี่ครับรอยเขาเรียกรอย ขาค้ำฝากระโปรงครับมันจะวางอยู่ตรงนี้แล้วมันจะเป็นรอยนะครับ นี่คือรถเดิมครับนี่น็อตทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมครับ โอ้โห สวยสุดๆจริงๆครับคันนี้ฝาโปรงล่ะฝาโปรงล่ะน็อตฝาโปรงแกะไหม ดูน็อตฝากระโปรงครับ ไม่มีร่องรอยการแกะครับ นะครับแล้วฟังเสียงครับผมจะเคาะฟังเสียงนะ โอ้โห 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 อย่างกระสังกระสีอ่ะบาง นี่ครับ โอ้ย น่าเอาไปใช้มาก ใครได้ไปนี่ถือว่าคุ้มมากจริงๆนะครับ แล้วนะครับผมย้ำอีกอย่างหนึ่งนะหลายๆอย่างหลายๆ accessory ที่ผมยังไม่ได้เล่าให้ฟังนะครับมันก็จะมีพวกระบบ เขาเรียกอะไรอะ ระบบเบรกพวกระบบเบรก EBD พวกอะไรหลายๆอย่างที่ผมยังไม่ได้อธิบายนะครับระบบเบรก EBD คืออะไรระบบเบรก EBD ก็คือระบบที่สามารถกระจายนะครับเบรกนะครับให้ทุก4ล้อนะครับเบรกเท่ากันหมดนะไอ้พวกรายละเอียดอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปศึกษากันอีกทีหนึ่งนะครับนะ ใครได้ไปบอกเลยเลยว่าคุ้มมากคันนี้นะ เฮ้ยบอล แล้วคันนี้มันราคาเท่าไหร่วะ บอกได้เลยนะครับ ตอนมันเป็นมือหนึ่งนะ ราคาเป็นล้าน แต่ครับวันนี้สูงเนินรวมรถของเรานะครับมีให้ ในราคาไม่ถึงล้านครับ ราคาคันนี้นะครับเพียงแค่ 559,000 บาทเท่านั้นครับ 559,000 บาทนี้ใช้เงินดาวเพียงแค่ 19,000 บาทนะครับ 19,000 บาทนี้ขึ้นอยู่ที่เครดิตของคนซื้อนะครับถ้ามีเครดิตไม่ต้องใช้เงินดาวสักกะบาทครับค่าใช้จ่ายทุกอย่างผมเป็นคนออกให้หมดครับค่าจัดค่าโอนภาษีพรบประกันภัยรถยนต์นะครับสูงเนินรวมรถของเราจัดการให้หมดครับนะแล้วแถมอีกอย่างหนึ่งครับที่เป็นส่วนสำคัญที่บ่งบอกนะครับว่า รถของทางสูงเนินรวมรถของเรามีคุณภาพมีมาตรฐานขนาดไหนครับเรามีประกันเครื่องเกียร์ให้1 ปี 20,000 กิโลจากสูงเนินรวมรถนะครับ เป็นไงครับ ได้ฟังอย่างนี้แล้วชื่นใจไหมครับ ถ้าชื่นใจแล้วรู้ดูคุณสมบัติของคันนี้นะครับเหมาะ และคู่ควรกับท่านขนาดไหน อย่าช้านะครับตอนนี้ผมมีแค่คันเดียวนะพี่จะมาจอง พี่จะมาให้ผมหาอีกคันหนึ่งตอนนี้หาบอกได้เลยว่าหายากมากครับนะ แล้วสวยๆขนาดนี้ ไม่น้อยๆขนาดนี้ ยากครับยากจริงๆนะ ติดต่อหาผมได้ทันทีนะครับใครที่สนใจสอบถามข้อมูลได้นะครับที่ 095-794-9943 และช่องทางแฟนเพจของสูงเนินรวมรถนะครับติดต่อได้ทันทีผมรอรับสายอยู่นะครับอย่าช้าอย่าช้าถ้าช้าเดี๋ยวคนอื่นเอาไปก่อนนะ จะบอกให้นะครับ ผมบอลสูงเนินรวมรถนะครับคงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ไปกับเจ้าไฮคันทรีนี้นะครับเดี๋ยวผมหลังจากนี้ผมจะมีคลิปรีวิวให้รอบคันอีกทีหนึ่งนะครับ นะ ติดต่อหาผมได้ทันทีไปแล้วครับผมสวัสดีครับ